นิทานเรื่อง ลูกกล้วย ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพวกเราได้ทุกวัน กาลครั้งหนึ่งในป่าเขตร้อนอันเขียวชอุ่ม ยังมีกล้วยต้นหนึ่งที่ยืนตระหง่าอยู่ที่กลางป่า มันเป็นต้นไม้ที่สูงที่สุดในป่า และอยู่มานานหลายทศวรรษ ต้นไม้ต้นนั้นได้ผ่านมาหลายฤดูกาล และได้เห็นสัตว์มากมายได้มาอาศัยกิ่งก้านของเขา แต่และแลวันหนึ่ง ก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ต้นกล้วยเริ่มสั่นอย่างรุนแรง และใบของเขาก็ส่งเสียงดังก๊อบแก๊บ เสียงดังอย่างกับว่าต้นจะถล่มลงมา ต้นไม้กำลังเจ็บปวด สัตว์ในป่าต่างก็งงและสงสัย ว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นเองก็มีเสียงแตกดังขึ้น และพื้นดินสั่นสะเทือนอย่างหนัก ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา พวกสัตว์ต่างก็เงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจ และได้เห็นทารกมนุษย์ตกลงมาจากต้นกล้วย สัตว์ทั้งหลายต่างก็แปลกใจเป็นอย่างมาก พวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พวกเขานั้นรวมตัวกันรอบๆ ทารกสงสัยว่า มันมาจากไหน ขณะที่พวกเขา มองดูต้นกล้วยอยู่ พวกเขานั้นเห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้น ต้นกล้วยต้นนั้นกำลังแตกออก และมีทารกจำนวนมาก ร่วงหล่นลงมาจากต้นกล้วย พวกสัตว์เหล่านั้น ต่างก็ประหลาดใจ เมื่อมีทารกร่วงลงมาจากต้นกล้วย พวกเขาตระหนักได้ว่าต้นกล้วยนั้นกำลังให้กำเนิดมนุษย์ พวกสัตว์เหล่านั้นต่างเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ใจ และตกตะลึงในขณะที่พวกเขานั้นประหลาดใจอยู่ ก็มีเด็กตกลงมาจากต้นกล้วยแบบมากมาย จนแทบหน้าเหลือเชื่อ ขณะที่เด็กๆตกลงมาจากต้นกล้วย พวกเขาก็ถูกจับโดยสัตว์ต่างๆและค่อยๆดูแลวางพวกเขาลงบนพื้น เด็กทารกเหล่านี้มีขนาดที่เล็กและบอบบางเป็นอย่างมากแต่พวกเขาก็สวยสดงดงามเต็มไปด้วยชีวิตชีวา สัตว์เหล่านี้ดูแลทารกให้อาหารและให้ความอบอุ่น จากวันกลายเป็นสัปดาห์และทารกก็แข็งแรงขึ้นและใหญ่ขึ้นพวกเขาเรียนรู้ที่จะเดินและพูดคุย และเล่นกับสัตว์ต่างๆในป่าพวกเขาอยู่รวมกับสัตว์ต่างๆและก็มีความสุขนับแต่นั้นเรื่อยมา ต้นกล้วยยังคงให้กำเนิดเด็กทารกมากขึ้น และป่าก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขของพวกเขา สัตว์ต่างๆคอยดูแลพวกเขา และให้พวกเขาก็กลายเป็นผู้พิทักษ์และกลายเป็นเพื่อนๆของสัตว์ต่างๆภายในป่า หลายปีผ่านไป เด็กทารกก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ พวกเขาแข็งแรงและมีสุขภาพดี และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ พวกเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของป่า และป่าก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา เรื่องราวของต้นกล้วยที่ให้กำเนิดมนุษย์จึงกลายเป็นตำนานในป่า สัตว์ต่างๆต่างก็เล่านิทานให้ลูกหลานของตนได้ฟัง และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ว่าต้นกล้วยนั้นได้ให้กำเนิดมนุษย์ และพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสงบสุขและกลมกลืนกับธรรมชาติ นับแต่นั้นเรื่อยมา ก็จบกันไปแล้วนะครับทุกคนกับนิทานเรื่อง ลูกกล้วย หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปแบบนี้ ถ้าหากว่าใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องราวดีๆ ก็ส่งมาให้ทางทีมงาน Melon Story ได้เลย แล้วทางทีมงานจะมาประกอบเป็นเรื่องเล่า ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของพวกเราได้ทุกวัน และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟัง ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกคน โชคดี